ผู้สูงอายุมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่ได้รับเงินพิเศษ 900 บาท จะต้องทำอย่างไรแก้ไขยังไง สัปดาห์หน้ามีรายการโอนเงินสดอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งจะได้ทั้งหมด 9 เดือนนะคะ เดือนละ 100 บาทรวมแล้วนะคะเป็น 900 บาทค่ะทำการจ่ายมาแล้วถึง 2 ครั้งนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม 1 ครั้ง และก็ในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายน 1 ครั้งนะคะ โอนไปแล้วในช่วงของวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายนที่ผ่านมาเลย ใครยังไม่ได้เงินตรงนี้นะคะทั้งที่เรามีคุณสมบัติตรงครบถ้วนนะทำตามนี้เลยค่ะทุกคน เป็นลูกๆหลานๆก็สามารถจัดการแทนได้สอบถามแทนได้นะคะ โทรไปที่เบอร์ 02-109-2345 ได้เลย โทรไปสอบถามได้เลยนะคะ ว่าเลขบัตรประชาชนนี้มีสิทธิ์หรือไม่และทำไมถึงยังไม่ได้รับเงินนะคะ และจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยเหลือให้คำตอบกับเรา แล้วก็ให้คำแนะนำกับเรานะคะ ใครยังไม่ได้เงินในส่วนนี้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยและอย่าลืมนะคะ โทรไปสอบถามกันได้เลยค่ะ ซึ่งสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นในช่วงของวันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ มีรายการโอนเงิน 2 รายการด้วยกันนะคะ โดยรายการแรกนะคะ จะโอนในวันที่ 20 มิถุนายนค่ะ เป็นเงินสำหรับผู้พิการนะคะ ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาท เงินนี้ก็จะเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำ หรือบางคนนะคะดำเนินการไว้แล้วเกี่ยวกับพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนก็จะเข้าบัญชีนั้นเลยนะคะ และในวันถัดมานะคะ ติดกันเลยรายการที่2นะคะ วันที่ 21 มิถุนายนนะคะ จะเป็นเงิน e-money ค่ะ คืนให้กับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่มีคุณสมบัติครบ 3 ข้อนี้นะคะ ก็คือ 1 มีสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่านะคะ ที่มีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในการใช้สิทธิ์ 2 มีวงเงินค้างอยู่เป็นเงินสดที่สามารถกดได้ 3 เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันนะคะ เงินนี้นะคะเราจะได้รับคืนเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนแล้วเท่านั้นนะคะ ใครผูกพร้อมเพย์เป็นเบอร์โทรศัพท์รับเงินไม่ได้นะคะ แล้วก็จะโอนในวันที่ 21 มิถุนายน เป็นรอบเก็บตกรอบสุดท้าย รอบนี้โอนไม่ได้นะคะ จะเก็บเงินคืนกองทุนแล้วนะคะ ซึ่งยังมีคนที่ไม่ได้รับเงินหรือว่ามีรายการโอนไม่สำเร็จเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถึง 200,000 คนด้วยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของพร้อมเพย์นะคะ ก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมรับเงินค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกี่บาทนะคะ ก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับคืนนะคะ การคืนเงินรอบที่ผ่านมา ใครได้รับเงินคืนบ้าง ได้รับกันกี่บาท คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากบอกต่อ ฝากกดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ